สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็น ชมวิวสวยๆน้ำกันพี่น้อง คนกันหลายนี่แหละพี่น้องล่ะอากาศ ครึ้มๆหนาวๆพี่น้องเอ้ยไปครับ เมืองแม่น้ำน้ำกันพี่น้อง บรรยากาศช่วง สี่โมงเย็น นะครับโอ้เรือกำลังมาพี่น้องพุ่น อากาศครึ้มๆนักท่องเที่ยวกันหลายอยู่ดิพี่น้องพุ่น นะครับพยางหลายอยู่ดิพุ่น พุ่น นี่ก็เป็นหอไอเฟลของเราเด้อพี่น้องพุ่น วิวยามแลงพี่น้อง นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวพี่น้อง เรือลำน้ำเรือใหญ่ๆ ครับมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ลำไม่น้อยก็หลายอยู่ดิพี่น้องนี่ ถือว่า นักท่องเที่ยวก็ถือว่าโอเคเลยครับเนาะขนาดอากาศหนาวๆก็ได้ พระเจ้ายังแลน ล่องอยู่พี่น้องเลยคน วิวมืดคลึ้ม อากาศยามแลง เย็นเย็น อากาศเย็นเย็นช่วงเย็นเย็น บ่มีอย่างไรดอกพี่น้องถ่ายเอาวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อแล้วครับเนาะ ยามแลง ชมเย็นเย็นอากาศเย็นเย็น เบิ่ง ขนาดอัน อากาศบ่มีแสงแดดเด้นะพี่น้องมื้อนี้บ่มีแดดมีแต่เมฆครับบ่ เมฆหนาวเนาะ มาพี่น้อง ชมวิวชมวิวน้ำกันพี่น้องเอ้ย ครับใบไม้มันกำลังที่ปงนั่นแหละพี่น้องนี่กำลัง แตก ตาน้อยๆออกมาแล้วครับเนี่ยน่าจะสิ้นเดือนนี้นี่ก็น่าจะออกใบแล้วแหละ วิวสวยๆเอาบรรยากาศ วิว คลิปนี้มาเอาบรรยากาศให้พี่น้องชม บรรยากาศเอาวิวนะครับเนาะ จุด สวยๆ นี่ครับก็มีนกนางแอ่น บินว่อนอยู่เนี่ยพี่น้อง โอ้ละครับเรือมันกำลังมาพี่วู้นพี่น้องเอ้ยไกลหมดละ นะครับกำลังลอยลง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 มาพี่น้อง <laughs> ชมวิวลำแรง นี่ครับเบา ครับพุ่นละ อากาศหนาวๆเพิ่นก็ยังล่องอยู่นะพี่น้องเด้อ
Get a prison report. Okay. So
วิวสวยๆ ครับอะไรไหมพี่น้องพวกเรา อุ้ยหลายเลยพี่น้องนะ แหละครับกำลังวิ่งมาซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยคนเต็มเลย นะครับปุ่นละ ดำปึ๊ดมาเลยพี่น้อง ชมบรรยากาศ โอ้คนละครับคนออกกำลังกายยามแลงพี่น้องคนละ แลนแตกเซลๆอยู่คน
On aurait pu peut-être manger là-bas.
ดูสิครับคนละ เยอะเลยพี่น้องคนละ ดำสมึนมาเลยพี่น้อง หลายพี่น้องหลายอยู่ ขนาดอากาศหนาวๆยังเต็มลำเรือนะพี่น้องเนาะ เบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอา น่าจะ เกือบร้อยบนมั้งนี่ครับลำนี่ <laughs> ไงเลยครับเต็มลำเรือพี่น้อง ลอดตะพานไปแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้โห ป๊อดนักกีฬามาจะเสียก็ดอกกระเดียใจพี่น้องเบิ่งพุ่น นี่แหละครับ บ้านเพิ่นน่ะ แลนแตกเซลๆอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น นี่ก็เรือแมงจันเต่าด้วยครับนี่ แมงเรือแมงจันเต่าหน่อย กำลังแลนน้ำก้นกันมา ครับลำนี้กำลังออกกันเลยพี่น้องในท่าเรือนะ คนขึ้นเต็มแล้ว ใกล้จะออกมาแล้วพี่น้อง เอาเอาเอาเป็นอย่างกันไหลมาที่ขี้บัดไหนพี่น้อง ก็ไหลตุลุยตุลุยมาที่บัดเนี่ย เรือแมงกะเตา <laughs> เรือแมงกะเตาได้ไหนพี่น้อง อืม ฝูงนกนางนวลก็เจ้าเห็นอย่างพี่น้องพูดหรอ อากาศหนาว กลางคืนเรือลำนี้เต็มเลยนะพี่น้อง แล้วครับใกล้ใกล้จะออกมาดิพี่น้องลำมันนะพ่อ นะครับ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ อยู่ท่าเรือ เห็นนายเขาเจ้าก็ออกมาเลยพี่น้องนี่ แน่นตึ๊บมาเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ เตรียมลำเรืออัดยัดเลยพุ่น นี่บีซีอยู่ไก่นะพี่น้องซุ้มเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อืม โอ้แม่น้ำเป็นแต่อาบดีว่ะพี่น้อง เป็นแต่กระโดดลงไปคือที่เย็นสวยนะพี่น้องเนาะ <laughs> น่าจะเย็นดีนะพี่น้องเด้อ นี่ แม่น้ำแซน กรุงปารีสของเรานะครับเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็จะลืมฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้อนะครับแสงพระอาทิตย์ของเราเพิ่งเห็นแสงแดดนะครับนะพอเอาไว้นะครับนะ อยู่กับเมฆ ครับคลิปนี้พี่ซีก็จะฝากไว้ ภาพสวยๆงามๆเลยนะครับเด้อถ้ามักอย่าลืมเป็นกำลังใจเจอกันใหม่นะครับเด้อบ๊ายบาย